สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพาไปทำเมนูที่เป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนั่นก็คือเมนูหมูสับผัดปลาเค็มนั่นเองค่ะ ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะเป็นข้าวต้มนะคะ รับรองถูกใจแน่นอน ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูหมูสับผัดปลาเค็มนะคะ ก็จะมีหมูสับ ปลาเค็มค่ะ พริกขี้หนูสวน กระเทียมสับ น้ำมันหอย และน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูหมูสับผัดปลาเค็มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการเอาหมูสับนะคะมาผสมกับเนื้อปลาเค็มค่ะ แต่ก่อนนี้เราต้องแกะเนื้อออกมาก่อน เราจะไม่เอาหนังนะคะ สำหรับปลาเค็มเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายชนิดมาก วันนี้เราเลือกเป็นปลาอินทรีนะคะ หาซื้อได้ง่ายมากค่ะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวนี้ก็มีขายแล้วค่ะ ค่ะ พอแกะเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลุกให้เข้ากันกับหมูสับเลยค่ะ ค่ะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากเราผสมปลาเค็มกับหมูสับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ รอให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดให้หอมเลย พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ ก็ใส่หมูที่เราผสมกับปลาเค็มแล้วลงไปค่ะ แล้วก็ยีให้เขาแตกตัวนะคะ ค่ะ พอหมูกับปลาเค็มเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ เพิ่มรสชาติหน่อย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะพอคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูสับผัดปลาเค็มนะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ได้ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะรับรองฟินแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นำไปก่อนสวัสดีค่ะ